วันนี้เราจะมารีวิวสกินบิลโล่ของทาง HOK ที่กำลังจะเข้า ROV ในเร็วๆนี้ มาดูกันดีกว่าว่าสกินจะอลังการขนาดไหน โดยสกินในครั้งนี้มาในธีมขาว แดง และทอง มาพร้อมกับสัตว์เทพของจีน เริ่มที่การโจมตีปกติ การโจมตีปกติเป็นการฟันดาบคู่ไปด้านหน้า ปรากฏแสงดาบสีแดงและทองสลับกัน สกิลที่ 1 ฝ่าคลื่น เมื่อบิลโลใช้สกิลแปลงร่างเป็นน้องแมวสีแดงวิ่งไปมา
น่ารักจังเลย
บิลโลกระโดดขึ้นเพื่อพุ่งโจมตีพร้อมกับเอฟเฟกต์ดอกไม้สีแดงงดงามตา ขณะดำดิ่งเข้าใกล้เป้าหมาย ดวงตาของน้องแมวจะส่องแสงพร้อมเอฟเฟกต์เปลวเพลิง สกิลที่ 2 ตัดฟ้า ดาบคู่แปรเปลี่ยนเป็นดาบโซ่สะบัดออกสร้างแสงสีทองและแดงสองระลอก ปรากฏร่างอวตารเทพขนาดยักษ์ที่ทรงพลัง เมื่อสะสมสัญลักษณ์ครบ 3 ชั้น การโจมตีจะเสริมพลังเป็นลำดับ Ultimate Skill พิพากษา ในร่างมนุษย์ ปล่อยเฉาเฟิง สัตว์เทพสีทองพุ่งฟาดฟันไปด้านหน้า นอกจากนี้ยังมีท่าวาร์ปสุดอลังการ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้ามาหรือเปล่า โปรดติดตามกันต่อไป
ยา
อีกทั้งยังมีแอนิเมชันท่าเดิน ขณะเดินบิลโลจะถือดาบทำลายวิถี เมื่อเริ่มออกเดิน ดาบสีทองจะเปลี่ยนเป็นปีกของมังกรทอง ช่วยในการบิน เมื่อถึงปลายทาง ดาบสีแดงจะกรีดพื้นดินก่อนเปลี่ยนกลับเป็นดาบทอง เอฟเฟกต์วาร์ป ร่างอวตารเทพของบิลโล รวมพลังกับสัตว์เทพทั้งสอง พร้อมเดินทางกลับสู่ทางช้างเผือก ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า